มาออกแล้ว ขณะนี้ ทอร์นาโดเป็นตัวนำปัจจุธรเป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็นเจ้าแสงเทียน ที่โค้งป้ายสามขณะนี้ ทอร์นาโดยังเป็นตัวนำปัจจุธรเป็นตัวที่สองกาก้าเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นเจ้าแสงเทียน นินนำชัยที่โค้งไปสู่ทางตรงขณะนี้ ทอร์นาโดยังเป็นตัวนำปัจจุธรเป็นตัวที่สองกาก้าเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นเจ้าแสงเทียน ขณะนี้ ทอร์นาโดยังเป็นตัวนำปัจจุธรผ่านนอกมาเป็นตัวนำลาวขณะนี้ปัจจุธรเป็นตัวนำกาก้าเป็นตัวที่สองทอร์นาโดเป็นตัวที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่หนึ่ง ปัจจุธรหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสองจุดสี่แปดวินาที กาก้าหมายเลขสามกชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสองจุดแปดศูนย์วินาทีทอร์นาโดหมายเลขสองชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสามจุดสี่สามวินาที นินนำชัยหมายเลขห้ากชนะที่สี่เวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสามจุดเก้าเก้าวินาที